สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมนี้ไม่มีผีอะไรแยกย้ายกลับบ้านได้ซะที่ไหนเรา ถึงไม่มีผีแต่เราก็จะเล่นอยู่ดีนั่นแหละ เป็นเกมฝีมือคนไทยโดยคุณ techcast นะคะ สามารถไปติดตามช่องของเขาได้และติดตามเกมของเขาได้ ไม่รู้ว่าไม่มีผีจริงหรือเปล่า เรื่องราวของเกมนี้ก็คือ เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ลุ่มหลงหลงไหลในแล็ปท็อป เอ้ย แล็ปท็อป แต่ว่าเราก็ต้องหาเงินนั่นแหละนะ และเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ work from home กันแล้ว เราก็เลยต้องไปหาห้องเช่าราคาถูกๆที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน แต่ว่ามันคงไม่มีอะไรมาหลอกเราใช่ไหมหรือแล็ปท็อปมันคงไม่มีผีสิงหรอกเนาะ การละครั้งหนึ่ง สักประมาณเมื่อตะกี้นี้ เอ้า มีใครคนหนึ่ง เขาต้องการเงินไปซื้อคอมใหม่ เนื่องด้วยว่าเขามีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท และเกือบจะซื้อคอมได้แล้ว แต่ทว่า จุดๆๆที่ทำงานมันอยู่ไกลบ้าน แล้วไงต่อ แล้วไงต่อล่ะ เขาเลยหาที่พักราคาถูกใกล้ที่ทำงาน จะได้ไปทำงานสะดวก และจะได้ซื้อคอมใหม่ได้ไวๆ แต่ดันเจอเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เอ้า สรุปมันมีผีเหรอ โอ้ ยายเองจากไม่ใช่ผีหรอกนะ ยังไงยายก็น่ากลัวกว่าผีแน่นอน นั่นไงเหรอคะ นะครับ เออ วิ่งได้วิ่งได้ โอ้ ไทยจัดจัด ดูสิ มันคือไอ้รั้วที่กั้นที่ว่าเขาไม่ยอมมาเก็บกัน สมกับเป็นไทย Thailand only ยายครับ เออ สวัสดีครับยาย ฉันคือป้าเจ้าของบ้านเองจ้ะ สวัสดีจ้ะ ใช่คนที่ติดต่อเรื่องห้องเช่าที่ราคาถูกสุดๆ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่เลยครับ ใช่แล้วครับป้า โอ้ ดีดี แถวนี้น่ะมันเงียบสงบมากเลยนะ ไม่ค่อยมีคนผ่านมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอคนเสียงดังๆแล้วก็ให้คิดไว้เลยนะว่าเขาน่ะเป็นช่องแคสเกมหรือไม่ก็นักพากย์ พวกนี้เสียงดังฝุดๆเลย เอาเป็นว่าลองไปดูในห้องก่อนก่อนแล้วกันนะ ห้องเธอจะอยู่ชั้นบน ห้องติดบันไดเลย ดีเลยครับ จะได้สะดวกกลิ้งลงมาได้เลยกรุกกรุกกรุกหาห้องพักเดี๋ยวนี้ ไม่เดี๋ยวนี้ เราจะ เราเรามาดูก่อน โอ้ มีถังเก็บน้ำอยู่ตรงนู้น แล้วนี่ห้องอะไร เปิดได้ไหมครับ ประตูล็อก ล็อกมากๆ ไม่ได้เช่าห้องนี้ไหมเพื่อน ชี ผมขอไปดูทางนั้นได้ไหมครับยาย ไม่ได้หรอกครับ ว่าแย่จัง มีสีด้วย ผมต้องทาสีเองไหมครับยาย ห้องนี้สินะห้องเรา หืม เปิดไม่ได้ แต่มืดไปนิดนะ ห้องเราห้องนี้สินะ ก็อยู่ได้แหละ กลับไปคุยกับป้าเพื่อเช่าห้อง ยายครับ ได้ห้องแล้ว เป็นไงบ้างจ๊ะ ห้องโอเคไหมจ๊ะ ขอเช่าห้อง ทำไมห้องถึงไม่มีหน้าต่างเหรอครับ แถวนี้ปลอดภัยจริงเหรอ แถวนี้ปลอดภัยจริงไหมครับ แน่นอน ป้าอยู่ตั้งนานไม่มีโจรอะไรแบบนี้เลย เข้าใจแล้วครับ เผลอกดเร็วไปนิดนึง อ๋อ พอดีว่าป้าปรับปรุงบ้านน่ะ ธรรมดาและเป็นห้องเช่าอะนะ ป้างบไม่พอ เลยไม่ได้ใส่หน้าต่างเอาไว้ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นบ้านธรรมดานี่แหละ ใช่ใช่ ไม่ได้มีประวัติอะไรไม่ดีหรอกนะจ๊ะ ยายพูดนำทำไมล่ะครับ ผมสงสัยแล้วเนี่ย หรือว่าในแทงน้ำนั่นจะเคยมีศพใครหรือเปล่าครับป้า ก็โอเคแล้วครับ ห้องโอเคดีนะครับป้า ดีดี แล้วเราจะไปไหนต่อกันดีล่ะจ๊ะ ไปทำงานแล้วนะครับป้า ไปก่อนนะ ไปแล้วครับ แถวนี้มีวินหรือแท็กซี่ไหมครับป้า เออ แต่เราต้องประหยัดนี่นะ งั้นเอา เอาวินก็ได้ ก็ยังดี เอ๊ะ แต่ว่าผมสงสัย ผมขอเข้าห้องตัวเองหน่อยได้ไหมครับ อยากจะเก็บของ เข้าห้องไม่ได้ เฮ้ย ทำไมยังไม่เข้าล่ะครับ พี่วิน ไปส่งผมหน่อย ไปที่ตึก เอ็กซ์ วาย แซด ห่างจากที่นี่สองซอยนะครับพี่ โอ้ แถวนี้มีคนมาเช่าแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเหรอครับ พอดีเพิ่งย้ายมาวันนี้นะครับ หืม ไม่สงสัยแล้วทำไมเขาพูดแบบนั้น มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ อ่า ไม่มีอะไรหรอก อาจจะจำผิดซอยก็ได้มั้ง เอาเป็นว่าจะไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด ที่อยู่สองซอยถัดไปใช่ปะ ไปเลยมะ ไปเลยครับพี่ วันที่หนึ่งช่วงกลางคืน ได้เงินมา หนึ่งพัน บาท กลับไปห้องพักณบัดนาว โอ้ สว่าง อันนี้คือห้องพักป้าหรือเปล่า อุ๊ย มีการกางอาณาเขตเข้าไปไม่ได้ เอื้อ ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อตอนกลางวันยังไม่มีเลยนี่นา ช่างมันเถอะ บ้า เสียงเข้ามาจากหลังตู้ เพื่อนข้างห้องไม่เกรงใจเลยเหรอเนี่ย ก็ได้ยินอยู่ว่าอาจจะมีพวก อุ๊ย หลังตู้หรือในตู้ หรือว่าสงสัยจะฟิตจัดๆใส่แสดงผีแน่ๆ พรุ่งนี้ค่อยไปเตือนหน่อยแล้วมั้ง พรุ่งนี้คงต้องไปเตือนหน่อยแล้วล่ะมั้ง เออ เขาคงไม่ฟิตอะไรแบบนั้นหรอกนะ ต้องไปเตือนหน่อยแล้วล่ะ หุย มันดูยังไงยังไงก็มาจากในตู้ เอาเป็นว่าเราทำอะไรดีล่ะเนี่ย ซื้อของออนไลน์เหรอ ดีเทล นี่ดูสิ อันนี้ให้เราซื้อเพื่อปลดล็อกฉากจบของเกม นี่สินะ แล็ปท็อปรุ่นที่เราอยากได้ ฮ่อฮ่อฮ่อ คอมสเปคสุดโหดจาก ASUS ของอย่างดี พรีเมียมฝุดๆ ยังซื้อไม่ได้ เหลือแค่พันเดียวเท่านั้นเอง ไปดีกว่า อดทนไว้ตัวฉัน อืม เอ๊ะ ถ้าทางนั้นคือประตูเข้า และทางนี้คือประตู เอ๊ะ อืม อันนี้คือประตูออกนอกห้องเหรอ อ๋อใช่ เราหันมาทางด้านนี้ แล้วนี่ประตูอะไรอะ ห้องน้ำมั้ง โอ้ คราบ วันที่สองช่วงกลางวัน เงียบแล้ว อ้า อุ๊ย ออกนอกห้องดีฝ่า คุณครับ ว่าแต่ข้างห้องนี่มันห้องไหนล่ะเนี่ย ว่าไงจ๊ะ หลับสบายไหม บอกเรื่องเพื่อนห้องข้างๆ คือว่าข้างห้องเขาเสียงดังมากเลยครับ เขาตุ๊บตับตุ๊บตับกันใหญ่เลย เพื่อนข้างห้องเสียงดังมากเลยอ่ะ ป้าช่วยคุยหน่อยดิ ฮะ เธอพูดอะไรน่ะ บ้านนี้มีเธอเช่าอยู่แค่คนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะป้า จะบอกว่าห้องผมมีผีเหรอ คือรู้ว่านะ ถ้าเธอกลัวเอางี้ไหม เดี๋ยวป้าไปหาหมอผีมาไล่ให้นะจ๊ะ แต่ป้าเงินไม่พอนะสิ เงินเดือนป้าอีกสี่วันถึงจะออก ป้ายืมก่อนได้ไหม หรือจะรอดีล่ะ จ้างหมอผีมาไล่จ่ายไปเลยสามร้อย ไม่เป็นไรป้าผมรอได้ อ่า ความสุขความสบายใจของเรา เอาไงดีล่ะเนี่ย แต่ว่าถ้าป้าชัดเงินแล้วก็แย่เหมือนกัน ไม่เป็นไรผมรอได้ป้า ว่าไง สี่วัน ต้องเจอแบบนั้นไปอีกสี่วัน เอาเป็นว่าเราลองเสี่ยงดูก่อนแล้วกันนะ ชะงักแป๊บ เอามาเลยป้า หลังจากนั้นคุณก็จ่ายเงินให้ป้า เพื่อทำพิธีไล่ผีไปทั้งหมด สามร้อยบาท อืม สามร้อยบาทสินะ หลังจากนั้นก็ไม่เจอผีข้างห้องอีกเลย จบ เอา จบเลย สบายมากๆเลยครับ พี่ พี่พูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะ ผมคิดมากเลย เมื่อคืนก็ไม่มีอะไรสักหน่อยก็แค่คนเขา เอิ่ม เป็นไงหิวคืนแรก เอาจริงนะพี่เจอเสียงเคาะทั้งคืนเลยอ่ะ วันก่อนพี่ว่าจะบอกอยู่ แต่พี่ไม่แน่ใจซอยอ่ะ มันมีบ้านเช่าผีสิง ที่คนอยู่ได้ไม่เกินห้าวันจะตายทุกคนนะดิ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ย้ายออกให้ไวเถอะ วันนี้ไปไหนดีล่ะ ไปทำงานเดี๋ยวคิดก่อน ไปทำงานครับ ก็แค่เสียงเคาะเองพี่ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอก อืม เอ๊ะ เครื่องเส้นเหรอ ปลากระป๋องอะนะ วันแรกยังไม่มีเลยนี่ บางทีวันนี้อาจจะสงบลงก็ได้ โอ้ มีไฟฉาย โอ้ ทนมืดอยู่ตั้งนาน อยากจะเคยมีคนเอาอะไรมาหั่นเอาไว้ตรงนี้ คิดมาก เอาล่ะ เข้าห้องตัวเองดีกว่า อืม โอ้ แสบตา หืม อุ๊ย ใคร ใครเจาะ แอะ ห้องว่างชัดๆ แล้วมีเสียงได้ไงฟะ อีกแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง ความฝันที่เป็นจริงจะมาแล้ว ส่องไม่ได้ คือ เอ้า ยายไม่อยู่ เครื่องเส้นยังอยู่ไหม อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย สงสัยคนข้างห้องจะชอบปลากระป๋อง วันนี้ไปไหนดีล่ะ ไปทำงานครับพี่ เอาล่ะ วันนี้จะได้ซื้อแล้ว หึ เสียงเหมือนน้ำเลย เสียงอะไรดังแกรกแกรก ข้างบนเหรอ ไม่มีเครื่องเส้นแล้ว ไหนดูซิ วันนี้ไม่มีเสียง ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาล่ะ ได้เวลา อุ๊ย เดี๋ยวก่อน กดผิด เอาล่ะ ไม้หั่นนี้ จริง คุณซื้อเอซุสได้สำเร็จไปคุยกับป้าเจ้าของห้องแล้วย้ายออกได้ในตอนเช้า ป้าเจ้าของห้อง ป้าเจ้าของห้อง อ้าว นึกว่าคุยตอนนี้ได้หรือเปล่า คุยไหนล่ะ ขอออก ป้าครับ คุณได้บรรลุเป้าหมายด้วยการซื้อคอมที่คุณต้องการแล้ว แต่ความลึกลับของที่พักยังไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่จะไปสนใจทำไมเล่า ไม่ใช่นักสืบ ในเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว วู้ฮู้ จบ สองในสี่ เอาละ นอน วันที่สี่ ช่วงกลางวัน เอาละ ถึงเรามีตังค์พอที่จะซื้อสุดที่รักของเราแล้ว แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ เอ๊ะ ป้าบอกว่าต้องรอสี่วันสินะ หวัดดี หวัดดี วันก่อนต้องขอโทษทีนะ เรื่องอะไรเหรอครับ ที่บอกว่าบ้านมีผีไง คือพี่จำซอยผิดน่ะ มันอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามนู่น เหรอครับ วันนี้ไปไหนดีล่ะ ไปทำงานครับ เอาละ วันนี้จะมีอะไรแปลกๆอีก มีเครื่องเส้นไหม หน้าบ้าน ไม่มี ไหนดูสิ วิเสียงอะไร เสียงอะไร เคยได้ยินคำว่า เมื่อเราจ้องมองลงไปในหุบเหว หุบเหวนั้นก็จะจ้องมองเรากลับ มันเป็นเช่นนี้สินะ อุ๊ย คุณตื่นเช้าขึ้นมา ป้าได้บอกกับคุณว่าได้ทำพิธีไล่ผีเสร็จแล้ว และหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากห้องนั้นอีกเลย จบ สามในสี่ เอาล่ะ ซื้อสุดที่รัก แล้วเราก็ยังไม่ออก อืม เอ๊ะ ช่วยด้วย ออกไป หลัง เฮ้ ออกไป ด้านหลัง เหรอ มีใครอยู่ในแทงน้ำจริงปะเนี่ย ฮัลโหล อุ๊ย เฮ้ อะไรอ่ะ Post it เหรอ กระดาษใช้สำหรับเขียนเพื่อสื่อสาร วางของ อ๋อ ก็คิดอยู่ตั้งนาน คุณได้ใช้กระดาษ yes ไม่ยื่นเหรอ แต่เขาไม่น่าจะใช่ผีแล้วนะ โยนกระดาษแบบนี้ ส่งข้อความผ่านรู เป็นผีเหรอ ไม่ใช่ กด E ออก ต้องการอะไร ดันตู้ ดันตู้ ทุบ โอ้ ทุบกำแพงสินะ คุณได้ช่วยทุบกำแพงห้อง หลังกำแพงห้องคือห้องที่สกปรก แล้วคุณได้พบกับหญิงสาวที่ร่างกายผอมแห้งซีดเผือด เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ คุณตัดสินใจออกจากที่พักและโทรหาตำรวจในทันที หลังจากนั้นป้าเจ้าของห้องก็ถูกจับ ในระหว่างที่ออกไปซื้อของ ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกาย หนึ่งในของที่ป้าซื้อมานั้น พบยาเบื่อหนูชนิดรุนแรง ราคาสามร้อยบาท อุ๊ย โอ้ ที่ปัจจุบันตำรวจยังไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ เกี่ยวจัดจัดเกี่ยวเต็มเต็มเลย ราคาพอดีกับที่เขาบอกว่าจะไปจ้างมือปราบผีมาให้ สามร้อยบาท อย่างไรก็ตามเด็กสาวคนนั้นปลอดภัยดี จบ ก็สำหรับเกม เกมนี้ไม่มีผีก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีผีจริงๆด้วยแหละ แต่ว่ามีป้าที่เหลี่ยมกว่า บอกแล้วว่ามนุษย์น่ากลัวกว่าผีอีกท้ายเลือกอะนะ ถือว่าเป็นเกมสั้นๆที่เขาทำออกมาได้ดีแหละค่ะ เพราะว่ามันมีจุดหักมุมแล้วก็เขาพยายามนำเสนอให้เราเข้าใจผิดทางไปว่ามันต้องเป็นผีจริงๆแน่ๆเลย ทั้งคุณป้า แล้วก็ทั้งพี่วินมอไซค์ แล้วก็ไอ้ปลากระป๋องที่วางเอาไว้พร้อมเทียนอันนั้น แต่ว่ามันก็รู้สึกแปลกๆแหละที่ว่าทำไมมันถึงเป็นเทียนแทนที่จะเป็นธูปหนึ่งก้านอะไรอย่างนั้น และปลากระป๋องก็หายไปด้วย ก็ขอขอบคุณคุณ techcast ที่ทำเกมดีๆแบบนี้ออกมานะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้พัฒนาในการสร้างเกมต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย